เหมือนเรานอนอยู่บนอากาศเลย เราอยู่แบบวางอยู่บนพื้นกระจก ทุกอย่างเนี่ยถูกทำด้วยกระจกกั้นหมดเลย กล่องกระจกซ้อนกล่องกระจกอีกรอบนึง
เหมือนคาเฟ่อะจิบกาแฟตรงนี้แล้วอยู่ใกล้ต้นไม้ปุ๊บพุ่งลงไปเลยนะ
ใช่ใช่บรรยากาศ
สะดวกเลยมันธรรมชาติมากๆพอผมไม่คิดว่ามันจะมีแบบนี้ในใจกลางสุขุมวิท วันนี้ผมก็ได้นัด Exclusive Agent หนึ่งท่านไว้ ซึ่งเป็น agent ที่ดูแลบ้านหลังนี้ แล้ว agent ท่านนี้แหละครับ จะเป็นคนพาเราไปดูบ้านแบบทุกซอกทุกมุมไปหาคำตอบว่าบ้านนี้มันออกแบบยังไง ดีไซน์ยังไง เดี๋ยวตามผมไปดูกันเลยดีกว่า ถึงแล้วนะครับ The Exclusive Listing ที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูนะครับ เห็นการดีไซน์ของบ้านหลังนี้แล้วต้องบอกเลยว่ามีความโดดเด่นและมีสไตล์มากๆนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมได้นัดคุณบูไว้ซึ่งเป็น Exclusive Agent เขาจะมาเล่าให้ฟังว่าบ้านหลังนี้ดีไซน์เป็นยังไง ความเป็นมายังไง เดี๋ยวเราไปฟังจากปากเขาเลยกันนะครับ
คุณสวัสดีครับนะครับผม
สวัสดีครับคุณบูครับสวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวอยากให้คุณบูเล่าที่มาที่ไปของดีไซน์ของบ้านหลังนี้สักนิดนึง
ด้วยความที่ว่าตัวบ้านเป็นบ้าน modern design นะครับเขา
ครับผม
สร้างด้วยวัสดุแค่3อย่างคือเหล็กไม้แล้วก็กระจกนะครับ
อย่างที่ผมเห็นเนี่ยสังเกตมาโหต้นไม้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
ครับผม
แสดงว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเขารักความเป็นธรรมชาติมากๆเลย
ก็อย่างแรกครับคือตัวบ้านเนี่ยด้วยการที่ว่าถูกต่อเติมมาจากบ้านหลังเดิมนะครับ
ครับผม
เขายังอยากที่ได้ความร่มรื่นของตัวบ้านหลังเดิมอยู่
อืมครับ
ดังนั้นพวกต้นไม้อะไรทั้งหมดเนี่ยถูกดีไซน์ว่าไม่อยากให้ตัดออกไปยังอยากให้แบบต้นไม้เราจะเห็นนะครับเขาจะเกาะไว้ตามกำแพงปูนแล้วก็ทำเป็นคล้ายๆกับลวดมาเพื่อให้แบบเถาวัลย์เกาะในตัวบ้านนะครับ
อืม อืม ครับ อืม โหเข้ามาแล้วบ้านนี่ดูโปร่งมากๆแล้วดูพื้นจากเพดานเนี่ยผมว่าเป็นแบบ
ครับผม
double volume เลยแล้วข้อมูลตัวบ้านเป็นยังไงบ้างคุณบูมีกี่ห้องนอน
ครับ ก็ ตัวบ้านพื้นที่ทั้งหมดเลยเนี่ยมีทั้งหมด200ตารางเมตร
อืมครับ
แล้วก็ด้วยวัสดุที่เราใช้เนี่ยเราใช้เป็น
อืม
แค่เหล็ก
ครับ
กระจกแล้วก็ไม้
อืมครับ
ก็คือเป็นวัสดุที่เป็น basic material นะครับทั้งหมดเลยรวมไปถึงว่าตัวกระจกเนี่ยเราให้แสงธรรมชาติเนี่ยผ่านเข้ามาในตัวบ้านเนี่ยค่อนข้างเยอะคงคอนเซปต์ว่าตัวบ้านควรจะต้องเป็น
อื ม
modern รูปแบบ modern
อืมครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเราลองมาดูว่าตัวรูปแบบของเฟอร์นิเจอร์เนี่ย ยังเป็น vintage style อยู่นะครับ
อืม ใช่พอผมเข้ามาความรู้สึกแรกคือมันให้อารมณ์แบบวินเทจมาก
เราจะเห็นว่าหลายๆอย่างนะครับตัวเฟอร์นิเจอร์นะครับก็ถูก
ๆครับ อ่าอย่าง
ดีไซน์เป็นแบบ
ใช่อย่าง
วินเทจเป็น antique มาเลยนะครับทั้งหมดเลย
ใช่อย่างโต๊ะกินข้าวอย่างตัวเนี้ยชุดเนี้ยคือวินเทจมาเลยทั้งหมดเลย
ชุดยกมาจากบ้านเก่า <laughs> แล้วก็
ซึ่งว่าท่านนี้ก็เป็นตู้ก็
ครับ ใช่ครับ
วินเทจ
ยังเป็นทรงวินเทจอยู่แต่อาจจะมีแบบเรื่องของการใส่พวกกิมมิคอะไรเล็กๆน้อยๆซึ่งจะดูแบบแอบเป็น
ครับ อืม
ไม่แข็งเกินไปนะครับคือถ้าอย่างเราใส่แบบทุกอย่างเป็นวินเทจหมดเลยเนี่ยมันจะดูแบบแข็งแล้วมันจะดูแบบโบราณไปนิดนึงแต่การมีการแบบใส่รูปแบบของ
ครับ ใช่ ใช่ อ่า
ตัวเฟอร์นิเจอร์บางอย่างที่ดูกลิ่นอายของแบบ modern มาหน่อยนึงนะครับ
ครับ อืม
รวมไปถึงด้านหลังที่คุณพักยืนอยู่แล้วนะครับ
ครับผมอ๋อ
ตัว daybed ตรงนี้เนี่ยเหมือนเรานอนอยู่บนอากาศเลย เพราะว่าเราอยู่แบบวางอยู่บนพื้นกระจก
อ่า เหมือน ให้อารมณ์แบบ
ซึ่งแข็งแรง
ล่องลอยอย่างเงี้ยเหรอครับใช่ไหมล่องลอย
ใช่ใช่ครับใช่ครับแต่เรายังได้แสงที่แบบธรรมชาติเข้ามารวมไปถึงแบบตัวต้นไม้ที่อยู่โอบล้อมตัวเราอยู่อะไรอย่างนี้
อ่า ครับ อืม ใช่ให้ผมเดาว่าเจ้าของบ้านน่าจะเป็นคนชอบงานอาร์ตชอบงานศิลปะ
ใช่ใช่ครับตั้งแต่ตัวโครงสร้างการตกแต่งรวมไปถึงแบบ
ใช่ไหมฮะ
หน้าตาของตกแต่งทุกๆชิ้นเลยนะครับเจ้าของบ้านเป็นคนเลือกออกมาเองนะครับ
อืมใช่เนี่ยพอเดินเข้า ใช่เนี่ยพอเดินเราเดินถัดเข้ามาเป็นโซน นั่งเล่นนะโซนห้องรับแขกเนี้ย
ครับ
มันก็ยังเป็นวินเทจ
ใช่ยังเป็นวินเทจอยู่รวมไปถึงว่าของหลายๆอย่างเนี่ยจะมีกิมมิคของตัวเองเช่น
ครับ
ตัวหมอนตัวอะไรพวกนี้ก็จะเป็นหมอนที่แบบของสุนัขที่เจ้าของเขาเลี้ยงไว้ด้วยนะครับก็จะ
อืม ใช่ไหมเขาชอบสุนัขใช่ไหมอ๋อ
ใช่ชอบสุนัขครับ บ้านหลังนี้ถูกดีไซน์ว่าโอเควันที่คุณมีเพื่อนมานั่งกินข้าวมานั่งปาร์ตี้กันเนี่ยอย่างน้อยคุณสามารถทำอะไรแบบเล็กๆน้อยๆได้จากตรงนี้อะไรเงี้ยก็จะเป็น
ครับ อ๋อ ใช่ ใช่
มีการทำเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะครับแล้วก็มีพวก
ใช่
four burner มีแบบทุกอย่างเรียบร้อยละคืออย่างน้อยประกอบอาหารได้ตรงนี้เลย
อืม ตรงบันไดเนี้ยครับคุณบูซึ่งมันเป็นสไตล์ industrial อุตสาหกรรมใช่ไหมครับ
ใช่เป็นเชิง Industrial Loft นะครับคือเจ้าของเขาอยากดีไซน์ให้บันไดเนี่ยแข็งแรงกว่านี้แต่เขาไม่อยากได้ความทึบของบันไดเขาก็ลองดูงั้นลองเป็น
อ่า
floating ได้ไหมอะไรเงี้ยก็เลยใช้วิธีว่าโอเคใส่เป็นแบบ
อืม
floating อย่างนี้ไปเป็น
อืม
step step จริงๆตัวนี้แข็งแรงมาก
ใช่เพราะว่า ใช่เพราะว่าเวลาเราเห็นบ้านทั่วๆไปมันก็จะเป็นบันไดทึบอย่างที่เราเห็นกันอยู่แล้วนะครับมันจะมีขั้นพอใช่พอเราออกแบบเนี้ยมันทำให้บ้านเรา
ครับ ใช่ใช่
มีพื้นที่จำกัดก็จริงแต่มันดูค่อนข้างกว้างแล้วแบบมันดูเท่มากจริงๆผมไม่ค่อยเห็นนะว่า
อ๋อครับ
ดีไซน์เขาใช้เท่าไหร่
อันนี้เป็นห้องนอนหลักของตัวบ้านนะครับ
อืมพอเข้ามาแล้วดูเท่ เท่มากอ่ะ
ก็มันจะมีทุกอย่างรวมไว้หมดแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นห้องนอนหลักนะครับด้วยความที่ว่ายังอยากได้พื้นที่
อืม
ส่วนตัว
อืม
ด้วยแต่ก็ยังอยากได้แสงสว่างเข้ามาในตัวห้องด้วยอะไรเงี้ยก็หลักๆทุกอย่างเนี่ยถูกทำด้วยกระจกกั้นหมดเลยก็เหมือนอยู่ในกล่องกระจกซ้อนกล่องกระจกอีกรอบนึงอะไรเงี้ยแต่ก็ยังมีความเป็นส่วนตัวด้วยกันแบบเราก็เราไม่อยากได้เรื่องนั้นเราก็ใช้วิธีแบบ
อืม ครับ อืมใช่ <laughs> ใช่ อ่า ครับ
ปิดม่านลงมาครับ
อืมถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะแบบ
ครับ
มันจะได้ไม่ต้องดูอึดอัดเวลาเราอยู่
ทุกอย่างมันก็จะไม่ถูกดีไซน์ให้เป็นแบบวินเทจทั้งหมดทีเดียวแต่ว่ามันทุกอย่างผสมผสมกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวส่วนของฉากกั้นอ่างน้ำอาบน้ำเป็นอ่างเป็นอะไรพวกเนี้ย
ครับ ใช่ อืม ใช่มีอ่างให้ด้วย
ใช่ใช่
เฮ้ยซึ่งตัวนี้ผมเห็นมีไฟด้วยครับเท่มากเลย
ใช่ใช่ใช่
อืม
เป็นไฟแบบนีออน <laughs> แบบเปลี่ยนสีเลยตามอารมณ์ของตัวบ้านนะครับ
<laughs> อืม
อันนี้ก็จะเป็นส่วน ระเบียงที่ต่อเติมออกมาซึ่งตัวระเบียงเนี่ยก็ออกมานั่งเล่นได้อยู่ตรงนี้
อ๋อ มุมเนี้ยมันเหมือนคาเฟ่อะอารมณ์เหมือนคาเฟ่บางทีเรามานั่ง
ใช่ คาเฟ่ต้นไม้เล็กๆ
ใช่ครับนั่ง จิบกาแฟตรงนี้แล้วอยู่ใกล้ต้นไม้ต้นไม้ใหญ่
ตอนนี้วันที่ต่อให้แดดแรงๆเนี่ย
อืม
ตรงนี้ก็ยังไม่ได้แบบร้อนมากเท่าไหร่เพราะจะได้แบบเงาของต้นนี้ลงมา
ใช่ ใช่ ก็ มันเหมือนความเย็นใช่จากต้นไม้เข้ามาเลยอะคือมุมนี้น่าจะเป็นมุมที่รีแลกซ์ได้ค่อนข้างดีเลย
มีความเย็น เดี๋ยวเราไปดูอีกโซนหนึ่งครับ
ได้ครับคุณบัว
อันนี้โซนนี้อยากจะแนะนำเลยครับก็
อ่า
เป็นโซนสำหรับคนที่ชอบอ่าง
ครับเฮ้ย <laughs> อ่างแบบไหนดีครับ
ก็เป็นอ่างจากุซี่นะครับเวลาพักผ่อน ก็จะเป็นอ่างโซนจากุซี่แบบนี้นะครับ
<laughs> ครับ อ๋ อ
ด้วยความที่ว่าตัวบ้านมันเป็น พื้นที่ตรงกลางที่มันว่างอยู่เนี่ยแล้วการที่จะหลบออกมาจากสายตาของตึกที่อยู่ด้านหลังแล้วก็มีต้นไม้เนี่ยบังอยู่แล้วก็ตรงกลางถูกดีไซน์เป็นเรื่องของอ่างจากุซี่แบบ
อืม ใช่
เต็มรูปแบบนะครับแช่ได้ 4 คน
อืม ซึ่งตรงเนี้ยพอเราดูมันธรรมชาติมากๆพอผมไม่คิดว่ามันจะมีแบบเนี้ยในใจกลางแบบสุขุมวิทเวลาที่เราแบบไม่มีเวลาไปต่างจังหวัดเนี่ยผมว่าตรงเนี้ยเป็นมุมผ่อนคลายได้เหมือนเราไปเที่ยวรีสอร์ทหรูๆเลยอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ เพราะส่วนมากในโซนสุขุมวิทเองบ้านหลายๆหลังเนี่ยมักจะเป็นตึกซะส่วนมากจะไม่ได้มีแบบเป็นทำเลที่มีต้นไม้และมีพื้นที่กว้างๆพื้นที่เขียวๆเนี่ยถ้าไม่ใช่เป็นพื้นที่ส่วนกลางของคอนโดเราก็แทบจะไม่เห็นแล้วพื้นที่สีเขียว ตัวนี้ก็จะเป็นตัวห้องนอนนะครับ
ห้องนอนที่สองใช่ไหม
ที่เราเข้ามาห้องนอนที่2ครับใช่ครับ
อ๋อ
ฝั่งนี้เป็นฝั่งตัวโซฟาครับที่ติดกับจากุซี่นะครับตัวประตูนี้เราเปิดออกไปที่จากุซี่ได้เลยร้อนๆเดินออกไปก็
ครับ
ลงจากุซี่เลยอะไรเงี้ย
ปึ๊บพุ่งลงไปเลยนะ
ใช่ใช่บรรยากาศ
สะดวกเลย
รีสอร์ทเลย
<laughs> พอเข้ามาในห้องนี้อาจจะไม่ได้วินเทจจ๋าเหมือนห้องที่แล้วแต่ก็ยังแบบมีงานศิลปะให้เราได้ดูด้วย
อ๋อครับ ใช่ มีงาน art แบบที่เป็น custom made หลายๆอย่างรวมไปถึงว่าตัวห้องเองด้วยความที่ว่ามันถูกต่อเติมมาก็อาจจะแบบเปลี่ยนธีมของห้องบ้างเป็นแบบห้องสไตล์ที่อยู่ได้แบบผ่อนคลายบ้างอะไรเงี้ย
ใช่มี งาน อืม ใช่ นิดนึง แต่ก็ยังมีกลิ่นความชอบของตัวเองอยู่สักนิดนึงอย่างธรรมชาติก็ยังมีอย่างงานอาร์ตก็ยังมี
ใช่ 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 งาน art ยังคงมี
ใช่อย่างที่
คุมโทน
อ่าใช่
ของสีของห้องยังเป็นโทนแบบคล้ายๆกันอยู่แต่ว่าอาจจะไม่แรงมากเท่า
อืม ใช่
อันแรกความชอบอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ผมอยากจะแนะนำก็คือว่าส่วนของตัวห้องน้ำเนี่ย
ธรรมชาติ อ๋อมันเป็นพอเข้ามาเป็นบานเป็นประตูเลื่อนแล้วเป็นห้องน้ำส่วนของห้องน้ำเลย
ใช่เราก็จะเป็นห้องน้ำแชร์กันระหว่างสองฝั่งแต่ห้องน้ำอ่ะตัวห้องน้ำเองก็
ใช่ อ๋อ ครับ
ทำให้ความรู้สึกของคล้ายๆกับสไตล์รีสอร์ทนะครับคุณจะสามารถเดินเข้ามาอาบน้ำแล้วแบบเป็น
ใช่
rain shower
ใช่เป็น shower
แล้วก็มีผนังที่ เป็นแสงเข้ามาเหมือนเราอยู่รีสอร์ทเลยครับเดินเสร็จเหยียบหินเดินเข้าห้อง
อืม ใช่ เนี่ยอย่างกำแพงนะคุณบูอย่างผมเห็นเนี่ยถ้าเรามองคือ texture มันจะมีน่าจะเป็นฟาง
ใช่เศษไม้กับเศษฟางที่แบบแนบมาเลยในนี้นี่ก็คือ
ใช่เหมือนเขาฝัง
รวมไปกับปูนเลยแล้วก็เกลี่ยมาแล้วก็ทาสีทับไปใหม่
อืม มันก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งใช่
อันนี้เป็นห้องนอนที่3ของตัวบ้านนะครับก็
อืม
ยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมคือวินเทจ
ก็ยังมีอย่างน้อยก็ต้องมีงาน art สักอย่างหนึ่งแหละให้เราเห็น
ใช่ยังมีงาน art ใช่
ในห้องใดห้องหนึ่งก็ต้องมีสักชิ้นหนึ่งให้เราเห็น
แต่ก็ทอนความแข็งของตัวสีของห้องลงมาหน่อยนึงจากตอนแรกอะไรเงี้ยเพราะห้องนี้โดยทั่วไปก็จะแบ่งไว้เป็นสำหรับห้องรับแขกเวลามีแขก
ใช่ อืม ครับ ครับ
มานอนที่บ้านอะไรประมาณนี้ก็ระเบียงด้านหลังก็ยังเป็นพื้นที่สีเขียวอยู่ต่อกันไป
ครับ อืม พอออกมาแล้วมันสัมผัสได้ถึงความเป็นธรรมชาติมากๆ
ตัวระเบียงของเราเชื่อมต่อตั้งแต่ห้องทุกห้องครับจนถึงหน้าบ้าน
ครับคือเราเดินอันนี้ไปก็จะเป็นหน้าบ้านมีพื้นที่ระเบียง
ใช่ทะลุไปถึงหน้าบ้าน
จักรยานคันนี้คือให้ใช่ไหมครับไปปั่นไปซื้อของ
ใช่ใช่
ได้
ได้ รวมไปในค่าเช่าด้วย
อ๋อ
ตรงนี้ที่พามาก็คือเป็นลานกิจกรรมของตัวบ้าน
ครับ
หลักๆตรงนี้ก็ทำกิจกรรมของครอบครัวอาจจะมีแบบทำบาร์บีคิวกันหรือว่าแบบมีการมาเล่นโยคะตรงนี้
ใช่ ปิกนิกกินข้าวตรงนี้ก็แบบเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง วันนี้ต้องขอบคุณคุณบูมากๆเลยนะครับที่พามาดู Exclusive Listing ซึ่งมีความ Exclusive มากๆจริงๆทั้งการออกแบบดีไซน์แล้วก็ location ในใจกลางพร้อมพงษ์แบบนี้ผมว่ามันหาไม่ได้ที่ไหนอีกแล้วสุดท้ายนี้อยากให้คุณบูฝากอะไรสักนิดนึงครับ
ได้ครับก็ยังไงวันนี้ผมขอบคุณคุณพาร์คมากนะครับแล้วก็ขอบคุณทาง
ครับผม
livinginsider.com นะครับที่ให้โอกาสมาโชว์บ้าน Exclusive หลังนี้นะครับก็ยังไงถ้าสนใจจะเช่าบ้านหลังนี้นะครับสามารถติดต่อตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะครับ
ครับ ครับผม Exclusive Listing ตอนหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปดูที่ไหนอย่าลืมติดตามได้ทาง Channel LivingInsider ทั้งทาง YouTube และ Facebook สำหรับวันนี้ผมและคุณบูต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ